ก็กับพี่กำละวี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกท่านครับ วันนี้ผมรีวิวครับ ประกอบดอก ตู้โบวี่ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ตัวท็อปครับส่งลูกค้า ตัวนี้ใส่ดอก ไอบ้าครับ ไอบ้ายี่สิบเอ็ดนิ้วครับมอยห้า
ไม่
เมเล็กสองร้อยแปดสิบครับ แล้วก็สองสองก้อนครับสองสั้นครับ ตัวนี้ดอกครับ พร้อมตู้อยู่ที่ใบละเก้าพันห้าครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ นี่มีตัวท็อปตะแกรงปั๊มหูจับเล็กครับ อันนี้ก็ใส่ดอกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไม้ดามดอกอย่างพร้อมครับ ตู้หก มีที่นัดนะครับใส่ใส่น็อตหกเหลี่ยมครับ ขันครับ ยึดดอกครับ สำหรับพี่น้องสนใจก็ ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับนี่ครับ อันนี้ตู้ที่เซ็ตแล้วครับนี่ครับ เป็นตะแกรงปั๊มครับสวยๆครับตะแกรงปั๊มโรงงานครับ ติดฟิลเตอร์ครับ จะมีโลโก้น็อตซาวสีดำครับ ด้านข้างก็จะเป็นหูจับเหล็กครับ ข้างละสองตัวครับ ไม้อัดแท้ครับตาภูเขาครับ ไม้อัดแท้ตาภูเขายี่สิบมิล ขอบเหล็กครับขอบเหล็กแล้วก็สีระเบิดครับเรียบร้อยครับ เป็นติดต่อสายพร้อมใส่ได้เลยครับใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้เปล่า สามพันแปดร้อย ตู้พร้อมใช้ เก้าพันห้าร้อย บาทครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับ อันนี้คือคัดดอกเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ที่นัดครับ เพื่อความแข็งแรงครับ แข็งแรงเพื่อที่อายุการใช้งานจะได้ยาวนานครับบ่ขาดครับน็อตจะบ่ขาดง่าย
เพื่อนหัวนก
สำหรับลูกค้าสนใจก็แอดไลน์มา ตามเบอร์โทรข้างล่างคลิปได้เลยครับหรือว่า เขาไปติดต่อที่ Facebook น็อตซาวครับ วันนี้ก็ทั้งหมดก็สิบแปดใบครับ ของลูกค้าเจ้านี้สิบแปดใบ เตรียมจัดส่ง พรุ่งนี้ครับ
เปิดหัวนก
นี่ครับ อันนี้คือห้องประกอบเรียบร้อยแล้วครับ นี่ชุดนี้คือประกอบดอกเรียบร้อยแล้ว นะครับ
แหวนเสีย แล้วมึงไงตู้ไหนอ่ะ
เนี่ยด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้น็อตซาวแล้วก็สเปคคอนสองตัวสเปคคอนห้องลิตครับ ตรงนี้ใช้ดอกด้านหลังนะครับ กันน้ำเข้าครับ เวลาตากฝนตากอย่างมัน สบายบ้างครับน้ำยังไม่เข้าดอกครับ
พาเขาโรงพยาบาลนี่แหละ ทีมงานทุกคนที่ประวัติ
นี่ครับตรงนี้ครับ
หมดแขนหักกับหลังมัน
อันนี้หาดอกลำโพงครับ ลำโพงเขาเย็บนี่ครับเย็บขอบพร้อมครับ สายสะดือเส้นนี้ครับพี่น้อง แล้วก็มีน็อตล็อกเฟรมพร้อมครับนี่ครับ มีน็อตล็อกเฟรมพร้อมล็อกเฟรมสไปเดอร์พร้อมครับ
ชีวิตแก้สถานการณ์ตอนนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับสิมีอย่างมาไหลเบิ่งครับ
เมื่อคืนกูไปใส่